ศีลสมาธิปัญญาเอาไปซ่อนไว้หลังวัดหมด ไม่ใส่สมองไว้เลยเป็นใหญ่เป็นโตถึงขนาดนี้ เนี่ยที่เขาเรียกว่า นักปราชญ์ ก็พลาดได้ เออ ต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ข่าวนี้ ที่พระเล็กๆน้อยๆทำ มันก็สะเทือนพอสมควร แต่ระดับ ชั้นธรรมธรรมเนี่ย ก็ต้องเรียกกันว่า สมาธิปัญญาไม่มีติดคาสมองมาเลย ซุกอบายมุขไปในจีวร เหมือนพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุแบบนี้ภิกษุมหาโจร ภิกษุ ฟุกซุกซุกดาบไปในจีวรไอ้นี่ซุกอบายมุข ไปในจีวร ต้องเรียกกันว่า มหาโจรตัวใหญ่เลย ปล้นเงินวัดไปตั้งสามร้อยล้าน ต้องเรียกว่า เป็นความเสียหาย ทั้งภาพลักษณ์ทั้งภาพพจน์ และก็ ทำให้ ใครที่อยู่ใต้ปกครอง จะเชื่อยังไง ในเมื่อ ปกครองเขา แต่ปกครองตนเองไม่ได้ ก็ยังไงก็เห็นว่าออกหมายจับจับแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นไปตามกรรม ถ้าพูดตามสำนวน ที่พุทธเจ้าว่า ธรรมวินัยของเรานี่มันเหมือนทะเลใหญ่ฟ้างลึก มันจะมีสวะขยะลอยมา แต่แล้วมันก็จะถูกคลื่น ซัดขึ้นฝั่ง ถ้าอย่างนี้หมายจับออกก็ ต้องได้ซัดขึ้นฝั่งในภายไม่กี่วัน ทราบข่าวว่ายังไปยืมเงินวัดอื่นมาเล่นอีก โอ้โห เรียกว่าเป็นความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ ในวงการสงฆ์แล้ว แต่เอาละญาติโยมก็ ให้รู้ไว้ว่า ปลาใหญ่เนี่ยอ้วงใส่เกลือยาก ใส่ธรรมะใส่อะไรไม่เข้า เนื้อก็เน่า ประพฤติเน่า ประพฤติเสีย แต่ว่ายังไงก็เชื่อ ไม่พ้นกฎแห่งกรรม ใครทำไว้ ก็ต้องได้รับไปอย่างนั้น ญาติโยมก็รู้จักแยกนะ อย่าเหมาเข่งหมด ยังไงก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี แต่ส่วนใหญ่ที่ยังดีอยู่ ยังรักษา ความเป็นสมณะ ของพุทธองค์ไว้ได้ ส่วนองค์นี้ก็เรียกกันว่า หล่นคนหล่น พระหล่นจากต้นมะม่วง คิดอยากจะปีนป่ายเอาต้นมะม่วง ให้ได้ผลลงมาแต่ร่วง ฉันทำร่วงนี่ <laughs> น่ากลัว อ้าว ยังไงก็ ขอให้ไปที่ชอบของท่าน ไม่ชอบอยู่ บริหารศาสนาไม่อยากอยู่อยู่ ปกครองคณะสงฆ์ก็ ต้องไป